มาครับก็สวัสดีชาว Sealonline ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Meetnight นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำสายอาชีพ Archer นั่นเอง ก็เห็นขอกันมาเยอะนะครับ อาชีพนี้เดี๋ยวผมจะไปแนะนำแล้วกันนะครับว่า ควรเล่นยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับอันดับแรกนะครับอยู่ในช่วงของ skill และ status นะครับ เรื่อง status ลง AGI เท่าไหร่ อันนี้ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วลองไป test กับมอนดูก่อนนะครับว่าเราตีโดนไหม แล้วอาชีพนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยต้องลง AGI เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามี skill Eye Sight นะครับผมที่จะช่วยบวก AGI เพิ่มแม่นยำในการทำให้เราตีมอนได้ แม่นยำขึ้น โดยที่ไม่ต้องเปลือง status เลย ส่วน status ให้เอาไปลงอย่างอื่นแทนเพื่อเสริม damage ช่วงแรกอาจจะเป็น Strength เพราะว่า skill ช่วงแรกก็เน้น Strength ซะส่วนใหญ่ พอคลาส2ค่อย มาเน้น INT ทีหลังนะครับ ส่วนในเรื่องของการอัพ skill นะครับผมกรอบสีแดงที่เห็นในภาพเลย คือกรอบสีแดงก็ควรอัพนะครับ กรอบสีเขียวจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นไม่อัพดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้เอา point ไปลงอย่างอื่น ให้มันเต็มแล้วก็มันจะได้แรงขึ้นจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ปิดมอนได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การเลเวลเราง่ายขึ้นด้วยนะครับ ถ้าปิดมอนไวเลเวลก็ไวตามนะ ส่วน skill class 2เดี๋ยวผมไปอธิบายกลางคลิปแล้วกันนะครับผม ส่วนต่อมานะครับว่าของที่ใส่ควรใส่ยังไง ให้ใส่ combi ก็ได้นะครับ หรือ INT ก็ได้นะครับ แต่ควรเน้นไปทาง INT นะครับ Archer ใช้ Magic Power ในการยิงนะครับ ก็ควรจะเป็น INT มากกว่า หรือจะ combi ก็ได้ เพราะว่าบาง skill มันก็ใช้ damage ในการยิงเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมแนะนำก็เน้นไปทาง INT ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า Archer มันมี skill ที่บวก Magic Power อีก 20%ก็ยิ่งเน้น INT เข้าไปอีกก็ แรงขึ้นนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับเรื่อง status ในการลงดันนะครับ ให้เราวางแผนดีๆนะครับ อย่าไปลง VIT หมดนะครับผม Archer อย่างที่รู้กันอยู่ คือ damage จะไม่ค่อยแรงมากหรือเบาไปเลย ให้เราวางแผนดีๆตรง CP นะครับ ถ้าเราวางแผนลงชั้น 2 เราก็ลง VIT หรือลงเลือดให้ CP ถึงแค่ชั้น 2 แล้วแต้มที่เหลือให้ไปลง INT เพื่อที่จะเสริม damage ให้แรงขึ้น หรือถ้าเราจะลงชั้น 3 หรือต้องการ CP เยอะๆ ก็ลง VIT ล้วนไปก็ได้นะครับ แต่เราจะเอา status INT หรือแต้ม INT มาจาก Arcade Stone นะครับ ให้เราวางแผนดีๆนะครับ ก่อนที่จะลง status หรือว่าจะลงดันนะครับ โอเคครับ มาอยู่ในช่วงลงดันนะครับ อย่างที่เห็น skill จะไหลไวมากนะครับ เป็นอาชีพที่ยิงไวแต่ damage กลางๆ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าควรมี status INT ในการช่วยทำให้ ตัว Archer ยิงแรงมากขึ้นนะครับ และ skill ของ Archer นะครับจะมีเอฟเฟกต์ตามมาทีหลังนะครับ ซึ่งมันทำให้มอนไม่ตีเรา stun มอนและเดินช้านะครับ จะเป็นการลดสถานะมอนทำให้มอนอ่อนลงและง่ายต่อการตีหรือเคลียร์มอนนะครับ เป็นอาชีพที่ support party ได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าได้ลงคู่กับไอวิสาเรียกได้ว่ามอนแทบจะไม่ได้ตีเราเลยนะครับ ไม่เปลืองเลือดไม่เปลืองยาเลยครับ และสังเกตได้จากมอนกองนี้นะครับ มอนแทบจะไม่ได้ตีเราเลยนะครับ ปกติแล้วถ้ามอนเยอะขนาดนี้ก็จะมีตัวหนังสือสีแดงครับว่า miss หรือตัวเลขที่เราโดน damage จาก monster ไหลขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แต่นี่แทบจะไม่เห็นเลยนะ เพราะ skill ของ Archer มันทำให้มอนตีไม่ได้หรือตีช้าลงนะ ส่วน skill ต่อมาเป็น skill ที่ผมชอบมากเลยนะครับผม เป็น skill ที่รวมมอนกันเป็นกลุ่ม ซึ่งมันทำให้เพื่อนตีง่ายหรือ Berserk ตีง่ายขึ้น ถ้า Berserk ลงคู่กับ Archer ก็ให้ Archer ไปลากก่อน รวมมอนแล้ว Berserk ก็วิ่งมา combo ก็จะง่ายมากเลยนะครับ และส่วนข้อเสียของ skill นี้นะครับ เวลารวมมอนเพื่อนอย่าเพิ่งไปตี เพราะมอนที่ติดสถานะแครอทอยู่ ถ้าโดน damage สถานะแครอทจะหลุดเลยนะครับ Archer ลากอยู่ก็อย่าเพิ่งไปตี รอให้เขารวมมอนให้เสร็จก่อนนะครับ และการลากมอนของ Archer ไม่ต้องไปกลัวนะครับ เพราะเราไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว เนื่องจากเรามี skill ที่บวกสถานะหลบหลีกได้อย่างมหาศาลมาก ซึ่งผม test ดูแล้วนะครับ หลบหลีกขึ้นเยอะมากนะครับ จาก 1,000 กว่าเป็น 3,000 นะครับ มอนจะตีเราไม่โดนในระยะเวลาหนึ่งเลย ซึ่ง Archer นะครับลากไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะ เพราะเรามีหลบหลีกเยอะยังไงมอนก็ตีเราไม่โดนอยู่แล้ว แล้วเราลากให้เพื่อนหรือปาร์ตี้เล่นง่ายขึ้นจะดีกว่านะครับผม ส่วนในเรื่องของการตีบอสนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ มอนแทบจะไม่ตีเราเลย บอสก็เช่นกันนะครับ เพราะมี Archer อยู่ในตี้นะครับ เวลาตีบอส Archer จะทำการตรึงบอส และมันทำให้บอสตีช้า หรือแทบไม่ตีเลย บอสก็จะทำการวิ่งไปวิ่งมาอย่างที่เห็นนะครับ ถึงจะตีแต่ก็ตีน้อยมากนะครับ และอาชีพ Archer นะครับ ไม่ต้องไปกลัวบอสวิ่งเข้าหา เพราะ Archer มี skill backstep นะครับ ที่สามารถกัน damage ได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งถ้าเราโดน damage มันก็จะทำการถอยหลังและ damage นั้นก็จะไม่โดนเรานะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัว ถ้าโดนใบ้ก็ให้วิ่งหนีดีกว่านะครับผม โอเคครับ ต่อมาเป็นสรุปของ Archer นะครับ ข้อดีของอาชีพนี้นะครับ เป็นตัว support party ได้ดีอาชีพหนึ่งเลยนะครับ เรียกได้ว่าดีถึงขั้นมากๆเลย มี skill คอยช่วยก่อนหน้านี้ ซึ่งลดความเร็วโจมตี ลดเกราะ monster และสามารถรวม monster ได้ดีทำให้ปาร์ตี้เล่นง่าย ส่วนในเรื่องของ damage ก็อยู่ในระดับกลางๆ ถึง damage จะไม่แรงเหมือนอาชีพอื่น แต่ก็แลกมาด้วยการที่เรายิงไวและ skill ไวนะครับ และสามารถ combo คู่กับไอวิสาได้อย่างดีเลยทำให้มอนหรือบอสไม่ขยับไปพักหนึ่งเลยนะครับ และมี skill หมู่ที่สามารถเคลียร์ monster ให้จบไวมากขึ้นนะครับ ส่วนอันถัดมานะครับคือข้อเสีย ข้อเสียอย่างแรกเลยด้วย skill ที่ไหลไว mana ก็ไหลไวเช่นกันนะครับ เป็นอาชีพที่เปลือง mana มาก เวลาลงดันก็ต้องพกยาไปเยอะกว่าอาชีพอื่นนิดหน่อยนะครับ และ damage ของอาชีพนี้ไม่เยอะเท่าไหร่จัดอยู่ในกลุ่มกลางๆ เมื่อเทียบกับอาชีพอื่นเวลาตีบอสแล้วนะ และซึ่งการตีบอสคนเดียวถือว่ายังยากต่ออาชีพ Archer มากๆเลยนะครับ เพราะต้องอาศัยของและ skill play ในการช่วยเล่นปิดบอสได้นะครับ ต้องอาศัยในตรงนี้เลย โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Archer นะครับ แนะนำอาชีพ Archer ใครที่ชื่นชอบอาชีพนี้หรือเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เป็นอาชีพที่ skill ไวและแรงมากด้วยนะครับผม แต่ถึงไม่แรงไม่ถึงกับแรงจ๋าขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นอาชีพอะไรนั้นก็ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ